คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งและในขณะที่คุณกำลังแปรงฟัน คุณก็สังเกตเห็นก้อนเนื้อที่ด้านในปากใต้ลิ้นของคุณ คุณรู้สึกกังวลในทันที คุณไม่เคยสังเกตเห็นสิ่งนี้มาก่อน แต่ไม่ต้องกังวล มันเป็นแค่ปุ่มกระดูกงอกบริเวณขากรรไกรล่าง การเติบโตของกระดูกเล็กๆที่ขากรรไกรล่างของคุณ ถ้าคุณมีกระดูกส่วนเกินนี้ คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความผิดปกตินี้ แม้ว่ามันจะพบได้บ่อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากไหน ตัวอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกา แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้นที่มี กระดูกเป็นส่วนสำคัญในร่างกายของเรา เรามีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้น แต่บางคนอาจจะมีกระดูกพิเศษที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน เราทุกคนมีกระดูกซี่โครง สิบสอง คู่ รวมเป็น ยี่สิบสี่ ซี่ แต่ถึงอย่างนั้น คน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีกระดูกชิ้นที่ ยี่สิบห้า ชิ้นที่ ยี่สิบห้า นี้เรียกว่า cervical rib มันมีตั้งแต่แรกเกิดและเติบโตจากโคนคอเหนือกระดูกไหปลาร้า มันอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง เป็นซี่โครงที่เกิดเต็มที่หรือเพียงแค่เส้นใยเนื้อเยื่อบางๆ มีบางส่วนของร่างกายของเราที่ยังคงอยู่กับเราตลอดวิวัฒนาการของเราในฐานะสายพันธุ์ และพวกเราบางคนไม่มีลักษณะทางกายภาพที่เหมือนกันอีกต่อไป กล้ามเนื้อ Palmaris longus เป็นเส้นเอ็นเล็กๆที่อยู่ในข้อมือของคุณ ด้วยการงอนิ้วก้อยเข้ามาหานิ้วโป้งแล้วเกร็งข้อมือ ด้านในของข้อมือนั้นจะแสดงให้เห็นกล้ามเนื้อ Palmaris longus ถ้าไม่ปรากฏให้เห็น แสดงว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน้อยที่ไม่มีมันแล้ว การไม่มีมันไม่ส่งผลต่อความแข็งแรงในการจับของคุณ แต่มันก็จะทำให้ความแรงของการบีบนิ้วที่สี่และห้าลดลง เชื่อกันว่ากล้ามเนื้อนี้ถูกใช้เป็นประจำในอดีต ในกระบวนการการวิวัฒนาการของสายพันธุ์ของเรา มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราแต่อย่างใด และเป็นเพียงแค่ลักษณะที่พวกเราบางคนยังคงมีอยู่ มันอาจจะไม่ได้มีอยู่ในมือทั้งสองข้างด้วย ไม่ว่ามือไหนจะถนัดกว่าก็ตาม คุณใช้มือข้างไหนบ่อยกว่ากันล่ะ ถ้าคุณถนัดซ้าย คุณเป็นส่วนหนึ่งของคน สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณถนัดทั้งสองมือ คุณก็อยู่ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ถนัดทั้งสองข้าง คนที่ถนัดมือสองข้างส่วนใหญ่มักจะใช้มือซ้ายเท่านั้น ความถนัดซ้ายและความถนัดทั้งสองข้าง บ่งบอกว่าพวกเขาใช้สมองทั้งสองข้าง คนถนัดขวามักจะใช้สมองซีกซ้ายเป็นส่วนใหญ่ เราทุกคนมีก้นกบซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงเรื่องราววิวัฒนาการอันยาวนานของเรา เราเลิกใช้หางเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปีก่อน แม้ว่าในขณะที่เรายังเติบโตตอนที่เป็นตัวอ่อน เราต้องผ่านกระบวนการที่หางเติบโต และหลังจากนั้นประมาณ แปด สัปดาห์ เราก็สูญเสียหางไปโดยสิ้นเชิง มีบางกรณีที่มนุษย์เกิดมาพร้อมกับหาง มีผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันประมาณ ยี่สิบห้า รายที่นักวิทยาศาสตร์รู้จัก ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับหางไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากหางเลย แม้ว่าหางจะเคยเป็นสิ่งที่ช่วยในเรื่องการทรงตัวก็ตาม หางไม่มีหน้าที่อะไรเลยในร่างกาย เนื่องจากมันไม่มีกระดูก หางประกอบด้วยเส้นประสาท เส้นเลือด และกล้ามเนื้อเท่านั้น คุณคิดว่าคุณเป็นคนเลือกกินหรือเปล่า คุณคิดว่าผักชีมีรสชาติเหมือนสบู่หรือคุณทนกับสับปะรดบนพิซซ่าไม่ได้ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็น taster แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นแบบไหน ผู้คนมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น super taster และจะเพลิดเพลินหรือผิดหวังจากอาหารมากกว่าคนอื่น อาหารที่มีรสขมสำหรับ super taster นั้น มักจะหวานสำหรับคนทั่วไป ซึ่งคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ non-taster คนที่รับรสอาหารไม่ค่อยได้ พวกเขาไม่ค่อยตื่นเต้นกับการกินสักเท่าไหร่ คุณมีความสามารถในการระบุโน้ตดนตรีหรือเปล่า ประมาณหนึ่งในหมื่นคนแยกแยะระดับเสียงได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องฝึกฝน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเป็น pop star คนดังคนต่อไปหรอกนะ พวกเขาแค่ระบุโน้ตดนตรีเฉพาะเจาะจงได้อย่างง่ายดายเมื่อฟัง สีตาของเรามีความหลากหลายมาก ความแตกต่างในการเปิดรับแสงของดวงตาของคนเป็นตัวกำหนดปริมาณการสร้างเมลานิน ซึ่งช่วยสร้างเฉดสีต่างๆมากมาย เนื่องจากการย้ายถิ่นกลายเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้นในช่วง สองถึงสามร้อย ปีที่ผ่านมา ทำให้มีเฉดสีหลากหลายมากขึ้น แน่นอนว่ายีนของคุณก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน เราระบุเฉดสีตาต่างๆได้หลายร้อยเฉด เพื่อแสดงว่ามีรูปแบบต่างๆมากมายแค่ไหน แต่เราจะจำกัดหมวดหมู่ที่แตกต่างกันให้เหลือเพียงแค่หกกลุ่มสีหลัก เพื่อจะได้พูดสรุปให้ได้สั้นๆ คนส่วนใหญ่มีตาสีน้ำตาล ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกมีสีตาที่เหมือนกัน ครั้งหนึ่ง มนุษย์ทุกคนมีเพียงตาสีน้ำตาลเท่านั้น จนกระทั่งเมื่อประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน ตอนที่มนุษย์อพยพไปยังยุโรปตอนเหนือ มีการกลายพันธุ์ที่ช่วยให้ดวงตาปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของแสงได้ ดวงตาสีฟ้ากลายเป็นสีที่กลายพันธุ์ที่พบบ่อยที่สุด และคนตาสีฟ้าทุกคนในปัจจุบันก็ต่างมีบรรพบุรุษมาจากยุโรป ปัจจุบัน คนตาสีฟ้ามีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมนุษย์ ดวงตาสีน้ำตาลอมเหลืองและสีน้ำตาลแดงมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ ดวงตาสีเทามี สามเปอร์เซ็นต์ และสีตาที่หายากที่สุดคือสีเขียว ซึ่งมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ที่หายากที่สุดก็ยังคงเป็นคนที่มีตาสองสี ซึ่งตาทั้งสองข้างมีสีต่างกัน มันเป็นกรรมพันธุ์ และยังได้รับผลกระทบจากปัจจัยทางพันธุกรรมอื่นๆ มีประชากรมนุษย์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีคุณลักษณะที่หายากอย่างไม่น่าเชื่อนี้ แม้ว่าดวงตาสีฟ้าจะกลายเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้น แต่ก็มีมากกว่าในบริเวณที่ผู้คนมีส่วนในยีนที่คล้ายคลึงกัน เนื่องจากดวงตาสีฟ้าเป็นลักษณะด้อย เช่นเดียวกับผมสีแดง ซึ่งเกิดขึ้นแค่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ถ้าคุณมีผมสีแดงและตาสีฟ้า คุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดในความหลากหลายของผมและตา ซึ่งคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมนุษย์ทั้งหมด แม้ว่าดวงตาสีเขียว สีเทา และสีน้ำตาลแดงจะมีจำนวนน้อยกว่าสีฟ้า แต่ยีนของพวกเขาเป็นยีนเด่น เพราะงั้นในกลุ่มคนผมสีแดงที่มีปริมาณน้อย ตาสีฟ้าจึงมีโอกาสน้อยที่จะมีในกลุ่มคนเหล่านั้น เมลานินที่ช่วยให้สีตาเปลี่ยนส่งผลอื่นๆต่อร่างกายมนุษย์ได้เช่นกัน การกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่ส่งผลต่อเมลานินนั้น เกิดขึ้นใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในสหรัฐอเมริกา และนั่นทำให้เกิดภาวะผิวเผือก การเกิดขึ้นนั้นแตกต่างกันไปทั่วโลก เช่นเดียวกับผลกระทบทางตา ในภาวะผิวเผือก การผลิตเม็ดสีได้เปลี่ยนแปลงไปเพื่อกระจายเซลล์สำคัญสำคัญที่ส่งผลต่อสีของผิวหนัง เส้นผม และดวงตา คนส่วนใหญ่ที่มีภาวะผิวเผือกจะมีผิวสีขาวเหมือนหิมะ ผมสีขาวเหมือนหิมะ และดวงตาของพวกเขาจะเป็นสีฟ้าซีดผสมชมพูอ่อน รูม่านตาเองก็เป็นสีแดง สีแดงมาจากแสงที่สะท้อนจากเส้นเลือดในจอประสาทตา มีภาวะผิวเผือกอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งทำให้มีผิวสีคล้ำขึ้นเล็กน้อย และสีของผิวหนังและขนก็จะเข้มขึ้นเล็กน้อยด้วย ภาวะผิวเผือกไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในมนุษย์เท่านั้น แต่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเกือบทั้งหมด คุณมีรูเล็กๆที่ด้านหน้าหู เหนือรูหูไหม นี่คือ Preauricular Pit ในช่วง หก สัปดาห์แรกของการพัฒนาของเด็ก นานก่อนที่จะเกิด ใบหูซึ่งเป็นส่วนภายนอกของหูจะพัฒนา Preauricular Pit เกิดขึ้นเมื่อใบหูไม่หลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมันเกิดขึ้นน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ แม้จะมีการคาดเดาว่าการมีรูเล็กๆนี้เป็นเพียงส่วนที่เหลือจากเหงือกที่เราเคยมีจากบรรพบุรุษในทะเลของเรา แต่ก็ไม่มีอะไรยืนยันทฤษฎีนี้ได้อย่างแน่ชัด มีสิ่งพิเศษบางอย่างที่ทำให้เราได้เปรียบในชีวิตประจำวัน บางคนมีการกลายพันธุ์ของยีน ดี อี ซี สอง หรือที่เรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าคนที่นอนน้อยโดยธรรมชาติ โดยพื้นฐานแล้ว หมายความว่าคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องการนอนหลับแค่ประมาณ หก ชั่วโมงในแต่ละวัน คนส่วนใหญ่อาจรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากผ่านไปหนึ่งวัน แต่ผู้ที่โชคดีพอที่จะอยู่ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้จะมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะใช้เวลาทั้งวันของพวกเขาอย่างสดชื่น คุณเคยดูภาพแล้วสังเกตว่าสีของบางสิ่งแตกต่างจากที่คนอื่นมองเห็นหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีความสามารถที่หายากในการมองเห็นสีต่างๆมากกว่าคนอื่น และอาจจะมองเห็นเฉดสีต่างๆได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านเฉดสี ถ้าคุณเป็นเช่นนั้น คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนหายากที่เรียกว่าเตรตาโครแมต ซึ่งมีเซลล์รูปกรวยสี่เซลล์ในดวงตาของพวกเขา ไม่เหมือนคนอื่นๆที่มีแค่สาม และถูกระบุว่าเป็นไตรโครแมต การศึกษายังสรุปไม่ได้ว่าใครมีแนวโน้มที่จะมีปรากฏการณ์ทางตาที่หายากนี้ แม้ว่าจะพบได้บ่อยในผู้หญิงก็ตาม มันระบุว่าผู้หญิงมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถที่หายากนี้ ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นความสามารถที่นกบางชนิด แมลง ปลา และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดก็มีด้วย